ยังอยู่กับผมแมทธิวที่มวยไทยซูเปอร์แชมป์ครับ อย่าลืมว่านักชกทุกท่านนะฮะที่ขึ้นเวทีกับเราวันนี้นะครับมีโอกาสลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษจากทางแอนเตอร์ซินครับสำหรับการน็อกด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับครับรับได้เลย 10,000 บาทน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางจะรับ 30,000 บาทเต็มจากแอนเตอร์ซินจัดไป Ladies and gentlemen, fight number 5 this evening at 60 kilograms. Let's meet the fighters. The first here is from the blue corner. He is 23 years of age, stands 173 centimeters tall, with a fight record of 32 fights, 21 wins, representing Brazil. Please give it up for Bruno Menezes. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 33 ปีจากอยุธยาประเทศไทย สูง 167 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 82 ไฟต์ชนะ 49 ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ยอดวิทยาเสถียรมวยไทย from Thailand. และกรรมการของคู่นี้คุณสิริชัยอินเอียด
แหม่ต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งเข้มข้นยิ่งคึกคักครับคู่นี้คู่ที่ 5 แล้วครับพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมครับ คนเหล็กเมืองกรุงเก่าครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยจะพบกับบรูโน่เมเนเซสจากบราซิล
วัย 33 ปีครับ 167 นี่เป็นพ่อของน้องกำปั้นล้านวิวนะครับ เก๋าประสบการณ์สูงครับนักสู้จากกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิทยาอนุภาพครับชื่อจริงของยอดวิทยาเสถียรมวยไทย เสถียรมวยไทยก็รามคำแหง 88 ครับ เสถียรก็เป็นอดีตเทรนเนอร์ดังของบัวขาวเก่านั่นแหละครับ
ต่อยเมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าแหมเอาใจแฟนๆไปเต็มๆเลยครับสำหรับคนเหล็กเมืองกรุงเก่าครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับ วันนี้มาเจอกับโจทย์ใหญ่โจทย์ยากครับนักมวยจากบราซิลบรูโน่เมเนเซส วัย 23 ปีครับสูง 174 เซนติเมตร จาก WMC ละไมมวยไทยยิม แม่ยอดวิทยานี่ก็เสียดายนะครับแม่ถ้าใครจำได้นะครับต่อยมวยรอบนี้ไปแตกซะก่อนนะครับ และนี่ครับ Muay Hardcore สัปดาห์หน้าครับ เสาร์ที่ 23 เมษายนนะครับอีกหนึ่งเสาร์นะครับข้ามเสาร์สงกรานต์ไปครับ ก็เป็นสมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อยครับซีด้าเจพาวรุฟภูเก็ต แล้วก็มีชัยชาญเพชรปตอต่อยเป็นคู่เอกนะครับ
เพิ่งจบป.ตรีมาหมาดๆครับชัยชาญ ก็พักเรื่องการเรียนตอนนี้ฟิตซ้อมเต็มที่แล้วนะครับ หน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียดอีกครั้งหนึ่ง ยอดวิทยาเสถียรมวยไทยแม่วันนี้ลูกศิษย์มาเชียร์เต็มเวทีเลยครับ
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย 30,000 บาทครับ สำหรับวันอาทิตย์หน้านะครับก็อย่าลืมนะครับ thai fight คนรักปทุมนะครับชมสดวันอาทิตย์ที่ 17 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง 8 กดเลข 27 ห้ามพลาดครับ
มาดูอายุแล้วกลับกันนะครับ33กับ23เดี๋ยวดูครับ ประสบการณ์จะช่วยได้หรือเปล่ายอดวิทยา เจ้ากำปั้นลูกชายก็วิ่งไปวิ่งมาครับ อยู่ในเวทีนะครับเป็นนักมวยเด็กที่ดังอีกคนหนึ่งครับ ไปบนเวทีครับดูคู่นี้ น็อกไม่น็อกร่วงไม่ร่วงหลับไม่หลับครับ นี่ครับกองเชียร์มาเต็มค่ายเลยครับยกค่ายปิดค่ายมาเลยครับเสถียรมวยไทยวันนี้ มาเชียร์อาจารย์ก่อนครับ
แหมแค่ต่อยได้กับเสียงกรี๊ดนะครับคุณเชื้อชัยครับ
แม่แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ เดี๋ยวนี้เด็กๆวัยรุ่นสาวๆคนรุ่นหนุ่มๆใหม่ๆนี่เรียนมวยไทยกันหมดแล้วครับคุณมารุต เป็นกีฬายอดฮิตของเราไปแล้ว นี่ครับช่อง8นี่มีส่วนเลยนะครับ ก็ตุ้นวงการมวยทำให้เศรษฐกิจวงการกีฬาในฟื้นฟูครับนั่นมาแล้วครับกำปั้นล้านวิว อยู่ด้านล่างนั่นครับ
วันนี้ก็ต่อยละเอียดแล้วครับทางด้านของยอดวิทยาครับ โอ้โหหันล่างครับเต็มๆ
โอ้ย ฝันต้นขาไว้ก่อนครับ เตะเหมือนเตะต้นกล้วยเลยครับเอาหน้าแข้งเตะเข้าไป
บรูโน่ก็ไม่กลัวครับดูครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ โอ้โหสายหนักๆครับแรงๆครับสายกรุงเก่า
ก็พยายามอาศัยความหนุ่มนะครับบรูโน่ จากบราซิลนะครับ ครับ ปีนี้ปีเสือด้วยครับ เสือต้องแยกเขี้ยวกูครับบนเวที เสือร้ายจากกรุงเก่า
ต่อยคู่กันเลยครับทางด้านของยอดวิทยาครับ แหมแข้งซ้ายของบรูโน่ก็ ออกมาได้ดีครับ โอ้ยบวกหมัดกันน่ากลัวครับน่ากลัว มีนับมีหลับมีน็อกหรือเปล่าครับโอ้ย ออกเป็นชุดเหมือนกันครับบรูโน่เอาเจอหมัดขวาครับเอาเซครับ
เฮ้ยเมาแล้วเมาแล้วบูโน่ เจอไปตึก
โอ้โห เต็มๆครับไม่น่าลุกครับลูกนี้ไม่น่าลุกครับ
หลับสนิททิศยาวเหยียดครับแม่กำปั้นสะใจเลยครับ โอ้โห โชว์ฟอร์มสวยครับ ยอดวิทยา
โอ้โหสุดๆจริงๆครับนี่ครับเปล่งกล้ามโชว์เลยครับตามสไตล์ของเขาครับคนเหล็กเมืองกรุงเก่าครับ
โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับทีมงานของ WFC ละไมมวยไทยยิมครับฟื้นแล้วนะครับ พี่หมอบุญมีครับทีมผู้ช่วยเจ้านาบ นี่ครับกำปั้นล้านวิวหอมแก้มคุณพ่อเอาเบ่งกล้ามให้หน่อยครับนี่ โอ้โห
กลับมาแล้วครับคนเหล็กเมืองกรุงเก่าครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับฟื้นขึ้นมาแล้วครับทางด้านของบรูโน่เมเนเซสครับ
ยังงงๆอยู่นะครับยังงงๆมันเกิดอะไรขึ้นกับผมครับ ครับเดี๋ยวไปดูภาพช้าครับ แจ้งเกิดสวยหรูครับไฟที่แล้วนี่เจ็บครับยอดวิทยา ไฟนี้กลับมาแจ้งเกิดเลยครับบวกหมัดเต็มๆครับ
แหมสะใจจริงๆครับไปชมภาพช้ากันอีกครั้งครับ
ดูภาพช้าซะก่อนนะครับ
แม่ปักศอกแล้วไม่โดนครับบรูโน่ครับ
แม่ย่ามใจไปหน่อยครับบูโน่นี่ครับโดนเคาะขวาครับมีอาการครับหมัดแรก
โอ้โห
แล้วโมโหหัวร้อนเลยครับ โอ้ยจะบวกอีกทีนึงครับกดขวาเต็มๆครับ หล่นเลยครับหมัดสองหมัดแรกงงครับดูครับปังมีอาการครับเป๋ครับ เสนิดหน่อยหัวร้อนครับจะบวกคืนครับ แต่ดูจังหวะยอดวิทยาเปรี้ยงเข้าไปครับโอ้โหทีเดียวครับ
แม่ช่องว่างเปิดนิดเดียวครับแต่ว่ายอดวิทยานี่ฉวยโอกาสได้ดีเหลือเกินครับดูกันอีกหนึ่งมุมครับ นี่ครับหมัดขวาแรกนี้เซครับ แล้วกดไปอีกขวาหนึ่งครับจังๆครับ ก็คิดจะบวกแล้วครับบรูโน่จะหักศอกครับแต่ว่าเจอขวาเข้าไปครับหลับกลางอากาศครับลูกนี้ เป่าตู้ก้อนนับไปครับแม่ถึง3 ถึง 4ก็โบกมือยุติการชกเลยครับดูจากสภาพของบรูโน่เมเนเซส
รอเลยครับครูวิทยาวันนี้ ผมแมทธิวดีนครับถอดเสื้อแล้วครับกับปันล้านวิวผมแมทธิวดีนเลยครับ
And in fight number 5 here, ladies and gentlemen, we have our winner by way of knockout in round number 1. Please give it up for the red corner, Yodwittaya Sathian Muay Thai. สุดยอดครับ และลูกชายสุดที่รักครับ น้องกำปั้นมาแล้วโอ้ย สายบ้าพลังทั้งคู่เลยนะครับ ผมจะติดตามผลงานนะครับ โอ้โห มันจริงๆครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์